สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง Facebook และพี่น้องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้กมลแทรกเตอร์นะครับ มีรถไถเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ปี ห้าหก ชั่วโมงการทำงาน หนึ่งพันห้าสิบสอง ชั่วโมงครับ มานำเสนอหนึ่งคันนะครับผม คันนี้ยางหน้ายางหลัง ยางใหม่ครับผมยางหน้า ข้างหลังยางเดิมแต่ยังสวยอยู่ อีกหลายปีครับ ระบบไฮดรอลิกดีด้านหน้าผ่านหลังครับผม ระบบไฮดรอลิกดี เครื่องดีเกียร์ดีครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะมาโชว์สมรรถนะนะครับผม การทำงานของ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด คันนี้นะครับผม คันนี้สงวนราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อ่า ไฟคันนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อ่า ดูรอบคันนะครับ สวยๆนะครับ จะไถให้ดู จะดันให้ดู จะเกตให้ดูนะครับ อ่า อ่า ร้านกมลแทรกเตอร์นะครับ อยู่อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมานะครับ มาดูได้ เบอร์โทรก็ ศูนย์หกสอง สองหกศูนย์ สามสามเจ็ดสาม ฟังอีกครั้งนะครับ ศูนย์หกสอง สองหกศูนย์ สามสามเจ็ดสาม อ่า เราไม่ไกลเกิน สองร้อย กิโล เราจัดส่งให้ฟรีนะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวดูนะครับผม